ขณะนี้พี่โออยู่ซีคอนซีนีเพล็กซ์นะครับ วันนี้มีโอกาสได้ชมภาพยนตร์ที่หาดูยากเรื่องเป็นสารคดีคอนเสิร์ตของ Monsta X ศิลปินเกาหลีครับ ซึ่งมีทั้งหมด 6 สมาชิก ที่ว่าหาดูยากก็เพราะว่าเขาฉายแค่วันที่ 3 ถึงวันที่ 7 เท่านั้น แล้วก็ดูเหมือนว่าจะมีแค่วันละ 1 รอบต่อสาขาที่ฉาย แต่ว่าจำนวนสาขาที่ฉายอาจจะเยอะหน่อยนะครับ คุณผู้ชมก็ต้องดูในแอป Major ดูเหมือนจะเป็น Exclusive ฉายเฉพาะเครือ Major Cineplex ด้วย และเวลาคุณผู้ชมซื้อเรื่องนี้ ถ้าลงตามนอกเมือง ต่างจังหวัดจังหวัดต่างๆ ดูเหมือนจะเริ่มต้นที่ 350 ขึ้นไปนะครับ ส่วนในกรุงเทพและปริมณฑลเริ่มต้น 400 บาทขึ้นไป ใครที่มาชมหนึ่งที่นั่งจะได้การ์ดนี้เลย 1 ใบ และการ์ดสุ่ม มีทั้งหมด 6 แบบของ 6 สมาชิกใบละ 1 คนเลยนะครับ ก็ถ้ามา 6 คนก็อาจจะได้ครบ แต่ว่าถ้าสุ่มก็คงได้ซ้ำแหละ พี่โอจะดูว่าเรา 6 ใบนี้ที่สุ่มมานี่ซ้ำไหมนะครับ อ้าวละใบที่ 1 ซ้ำไหม ใบที่ 2 ขอให้ไม่ซ้ำนะครับ ไม่ซ้ำไม่ซ้ำ2ใบแล้ว ใบที่ 3 เรามากัน 6 คนเราก็ต้องได้ดู เราก็ต้องได้ 6 ใบนะครับ แต่พี่โอไม่เปิดเผยนะครับ ว่าอีก 5 คนที่มากับพี่โอนี่ใครบ้าง ใบที่ 4 <laughs> อันนี้เหมือนจะใช้สิทธิพิเศษทำให้ <laughs> ไม่ซ้ำนะครับ แต่คุณผู้ชมใช้อภิสิทธิ์แบบนี้ไม่ได้นะครับ ใบที่ 5 ใบที่ 6 ครับ เดี๋ยวจะเข้าไปดูและรอบ 19 นาฬิกานี้ ขอบคุณทาง ซีคอนซีนีเพล็กซ์ไว้ณโอกาสนี้สรุปว่าพี่โอได้ไม่ซ้ำจริงๆครับ ฉายถึงวัน อาทิตย์ ที่ 7 นี้เท่านั้นในโรงภาพยนตร์ที่ร่วมรายการครับ